เออ บางหันเห็นเป็นไถนา
ตะเวนหันเวนให้ลูกลูกสิ
เดือนหกยามฝนฮะเขาเจ้าเฮ็ดนาบ่ได้เขาเจ้ามาเฮ็ดนาแล้งเนาะก็สิประมาณนี้งามคักอีหลีว่ะอืม
นี่นานี่นาเที่ยงใหญ่ประมาณเป็นไง
เพิ่นดำนาอยู่ไกลนี่
เงี้ยเงี้ยครับบอก
ปีใหม่มันสบาย
งามถ่ายรูป
คึมๆกว่านี้ก็หน่อย
เออมันมันบ่มีงุ่นเมฆมื้อนี้หาแปลกนะมันมันละบ่น่ะเออเออแม่นความเจ้างามอีหลีตัวน่ะมันมันเสมอกันเนาะ
ให้
เขาเจ้าดำก่อนบ่เขาเจ้าหยอดก่อนนะ
บ่บ่มีแนวกัดมันน่ะ
อันนี้กระปูบ่กัดนี่ฮะ
หอย
โอ้ยหอยลงมาแต่ผู้มากัดอืมเจ้าได้ดำใหม่เนาะนี่เนาะอืมใครดอกบ่มีงัวมีควายเนาะบ่เผาก็ได้แม่นบ่
ออกก็ได้แล้ว
เออแต่ว่าบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติ
อันนี้ผมมีฮะ
มันม่วนได้สำหรับผู้มักคือเฮามักเฮาม่วนยามนาก็ยังม่วนเออแบบม่วนนอนฟังเสียงเขียดฮ้องก็ม่วนนะยามแมลงฮะ
นั่งเชื่อนี่
เออที่แล้วมันฮ้องม่วนเนาะนอนแม่นแหละ
ไปมองกินปลาเท่านั้นแหละ
เก่าถ้าเก่าก็หาเก่า
อ๋อนี่ไร่บักใหญ่เนาะอ๋อเบิ่งนี่กะกับเจ้าทุกคนงามแฮงขนาดยามแล้งนี่นี่มันงามนี่คือว่าแล้วดินแถวนี้มันน้ำท่วมมันบ่มมันก็งามเนาะดินมันงามเด้
ไปกัน
อยู่ว่าแล้วไปหาว่าเหี่ยวไว้ว่าจะมองเลย
บ่มองเห็น
ลงคนเดียวใช่
นี่ก็ทางขึ้นไปคันซุย
ได้ที่ไหน
มองมองเวียดสองกลางมองไทยดังมองเวียดทางกลางทางขอบมองไทยกลางทางกลางทางกลางมองเวียดกลางต่อปี
เจ็ดหัว
มองไทยเศษมองเวียดยังโอ้ยเขาหูเด้อเขาหู
อ๋อไอ้สิบ
เขาเบิ่งเอ็นมันก็ต่างเนาะเอ็นเอ็นมองไทยเอ็นไทยเอ็นเวียดเท่า
มองนี่หอยเชอรี่กินจนเบิดเนาะเจ้าจะได้ดำใหม่ป้าพี่ลึกลิหอยทั้งหมดกินข้าวอันนี้หอยเชอรี่กินข้าวเพิ่นเบิดทุกคน
หวานคือกันที่นามือ
จนได้ดำใหม่พวกแถวนี้
ฮะ
พื้น
บัดพูดเฮาเดือดสามถูกบัดเดือดสามสามสี่คำมาเดือนคือมา
คือมากผมใส่ส่วนคือมากในในท้อง
โอ้ธรรมชาติอีหลีว่ะอย่าคือบ่แม่นยามแล้งนี่แหละ
เออในของคมพอดีพอดีมันตั้งช่องเป็นสิบทางใช้คือหมากใช้ใช้ทั้งนั้นเลยเป็นกระใช้กันว่ามันคือผู้เล่นเป็นห้องพื้น
เก็บภาพธรรมชาติยามแลงในเวลาสี่โมงสี่โมงแล้ว อืมเจ้าของนาเพิ่นสามนาอยู่
สุดท้ายลำบ่เป็นนะบ่ได้เป็นขนมเจ้าใส่ปุ๋ยนึงก็บ่ได้เป็นนะ ถอดเอาถอมาต่อบ่มาทาดูน้ำอยู่เลยจ้ะโอ้ยบ่มีเงินซื้อน้ำมันแล้ว เออ ผมไปดู เจอพอเป็นกันนะ
ศัตรูพืชนี่มีมีแต่หอยเด้เนาะจัดเฮ็ดข้าวนี่เนาะ
เออ
แนวอื่นบ่มีแม่นบ่
อืม
เออกระปูก็บ่ได้มี
มีบ่กินดอก
เออมีแต่หอยจัดกะมันหลายแล้วมันกินหอยสลีเนาะคันมันน้อยมันก็สิบ่กินแล้ววะอันนี้มันหลายมันกินเด้หอยสลี กำจัดก็บ่เบิดบ่เนาะหรือว่าจั่งใด
โอ้ผมรถจะได้ไหหน้าให้มันใหญ่ไว้ที่ลงไป
บ่มีแนวขามัน
เออบ่มีแนวฆ่ามันเนาะ
มีแต่เยื้องแล้วคันมัน
เออแม่นความเยื่องเอาไปขายไปได้ใดใส่กระสอบไปโลด
อืมมันเป็นเยื้อง คันเขาคันเขาเขาใหญ่แล้วกันบ่ได้เยื้อง
แต่ถ้ามีบ่เห็น
คันมีเขาบ่เห็น
เออ
คันเขาน้อยกว่านี้เขาผู้ที่สองใบเยื้องเห็นบ่ได้
เออแม่นความแม่นความ
บ่ช่วงนั้นน่ะบ่กินช่วงเออลำดูดน้ำใช่บ่ไงมันรีบกว่า
น้ำท่วมลิบเข้าเลยบ่เรือเพิ่นแล้วหาย
อืม <coughs> ไร่ใหญ่ไปสิก็ได้หลายบ่เนาะ สมมุติหน้าแล้งนี่
อืมได้อยู่
ให้บ่ห้าสิบสอบให้นี่ได้บ่
ได้
ได้แล้วไร่ใหญ่ยังข้าวเตี้ยนะนี่ฮะ
เอาแดงให้
เออข้าวกลางนะ ข้าวโยกยันบ่ได้เกี่ยวมันงามโพดเนาะ
มันยกมันล่ม
เออมันล่มเพราะว่าดินอันนี้มันงามดินมันบ่มไว้ น้ำท่วมตลอด วังแต่